ล่าสุดวันนี้ผมติดตามข่าวและได้ทราบข้อมูลมาว่ามีการแจ้งความกันที่สน.บางยี่ขัน ไทยรัฐพาดหัวนะฮะ ว่ารองนายกคนนี้ก็ได้ไปแจ้งความว่าผู้หญิงคนนี้และก็สามีร่วมกันฉ้อโกง นะครับพร้อมพ่อแม่ของผู้หญิงด้วย นะเป็นผู้ต้องหาสี่คนแล้วก็ตำรวจสั่งฟ้องจะพาตัวไปส่งอัยการคดีฉ้อโกง สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับความคืบหน้าคดีอดีตรองนายกนะครับถูก ผู้หญิงคนหนึ่งฟ้องว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ นะครับฟ้องว่าไปเป็นชู้กับเมียเขาตามที่ทนายตั้มได้เปิดเผยคดีจนเป็นข่าวเกรียวกราวไปเมื่อสองสามวัน ล่าสุดวันนี้ผมติดตามข่าวและได้ทราบข้อมูลมาว่ามีการแจ้งความกันที่สน.บางยี่ขัน ไทยรัฐพาดหัวนะฮะ ว่ารองนายกคนนี้ก็ได้ไปแจ้งความว่าผู้หญิงคนนี้แล้วก็สามีร่วมกันฉ้อโกง นะครับพร้อมพ่อแม่ของผู้หญิงด้วย นะเป็นผู้ต้องหาสี่คนแล้วก็ตำรวจสั่งฟ้องจะพาตัวไปส่งอัยการคดีฉ้อโกง ก็เท่ากับว่าคดีนี้ก็จะมีสองสำนวนครับสำนวนในศาลเยาวชนเรื่อง นะรองนายกคนนี้เป็นชู้กับเมียเขาหรือไม่ การเป็นชู้เนี่ยก็ต้องดูว่า นะครับมีการล่วงเกินเมียคนอื่นหรือไม่ถ้ามีการล่วงเกินมีการ มีการล่วงเกิน นะหรือมีมีการไป ร่วมหลับนอนหรืออะไรทำนองนี้ก็มีความผิด นะครับฐานไปเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน แต่ก็ต้องดูนะครับว่าสามีซึ่งเป็นโจทก์นะรู้เห็นเป็นใจ หรือให้อภัยหรือไม่ถ้ารู้เห็นเป็นใจ นะครับไม่ว่าอะไรนะหรือให้อภัยหรือมีส่วนในการรับเงินรับทอง อันนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องเรียกค่าทดแทนอันนี้เป็นหลักกฎหมายง่ายๆส่วนเรื่องการฉ้อโกงที่ว่า รองนายกไปแจ้งความที่สน.บางยี่ขันนั้นก็ต้องดูว่า มีการโกหกหลอกลวงได้เงินได้ทองไปจากรองนายกคนนี้หรือไม่ทั้งผัวทั้งเมียและพ่อแม่ผู้หญิงร่วมมือกันโกหกหลอกลวงได้ทรัพย์สินไปจำนวน นับสิบล้านหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องไปอีกคดีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องของการให้โดยเสน่หา นะครับอันนี้ก็ไม่สามารถดำเนินคดีฉ้อโกงได้มันก็เป็นเรื่องการให้โดยเสน่หาก็ไม่สามารถเรียกคืนได้ ก็คดีพวกนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ผมก็ให้ความรู้ทางกฎหมายส่วนใครผิดใครถูกก็ต้องรอศาลตัดสิน จะเป็นชู้หรือไม่ นะเป็นชู้กับเมียเขาหรือไม่ก็รอศาลตัดสิน นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ ทั้งผัวทั้งเมียรู้เห็นเป็นใจยินยอมให้เมียไปนอนกับรองนายกถ้าแบบนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นชู้เขาเรียกว่าสมยอมกันทุกฝ่ายวินวินได้เงินได้ทองแต่เราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น เพราะมันเกิดในที่ลับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์และช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆครับจุกรู